เปิดจำนวนเงินที่ลุงพลป้าแตนให้ตาชาญยายสมควรทุกเดือน แม้จะไม่เคยเลียวแล จากกรณีน้องชมพู่อายุ 3 ปี หายจากบ้านพัก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 2563 จนไปพบกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้าน 5 กิโลเมตร ขณะที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐาน โดยมีตัวละครโผล่เพิ่มขึ้นมาทุกวัน แต่อย่างไรก็คงต้องรอทางตำรวจสรุปคดีออกมาอีกครั้งนั่นเองค่ะ ล่าสุดได้มีชาวโซเชียลได้ออกมาเผยแล้ว หลังเกิดเรื่อง และลุงพลป้าแตนเริ่มมีเงินนั้น ก็ได้ให้เงินตาชาญกับยายสมควร เป็นประจำคนละ 20,000 บาท แต่ถึงอย่างนั้น ตาชาญกับยายสมควร ก็ยังไม่ยอมมาขึ้นบ้านใหม่ ลุงพลป้าแตนอยู่ดี งานนี้ลุงพลกับป้าแตนก็งานเข้าอีกแล้ว เมื่อมี FC ทางฝั่งของแม่น้องชมพู่หรือของผู้สูญเสีย ได้แชร์เข้าไปในกลุ่ม และมีการโพสต์ข้อความโดยบอกว่า สาบานที่วัดพระแก้ว ฮ่าฮ่าฮ่าลุงพลป้าแตนให้จริง หรือแค่โกหกไปวันๆ พอโพสต์นี้เผยออกไปแค่นั้นก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันต่างๆนานา คอมเมนต์แรกบอกว่า ยืนยันนั่งยันนอนยันได้เลยค่ะ พูดเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น เป็นงานที่ถนัดจริงๆ ได้เข้าไปแชทถามแม่น้องชมพู่แล้วว่า เป็นเรื่องจริงหรือไม่ ได้เอาแชทที่แม่น้องชมพู่ยืนยัน เอามาให้ดูกันค่ะ โดยแม่น้องชมพู่ได้ยืนยันว่า ยายกับตาไม่ได้เงินนี้ค่ะ คำว่ายายสมควรหน้าด้านทำให้แม่ต้องแคปข้อความนี้ไว้ค่ะ เขาอ้างว่าได้ยินข่าวจากปากเจ้าของเงินเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ ควรมีหลักฐานยืนยันคำพูดค่ะ อยู่ๆจะมาด่ายายลอยๆได้ไง ทาง FC ก็เลยตอบในแชทว่า ใช่ค่ะ เขาไม่ปกป้องพ่อแม่เขาเลย คอมเมนต์ต่อไปก็บอกว่า พระที่เจ้าอาวาสวัดยานาวาเคยให้มา ไม่รู้ครอบครัวตายายเคยได้รับไหม ข้อนี้สงสัยมานาน เรื่องนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะ หาดูคลิปเก่าที่ซุปตาเขาเฝ้าสมเด็จ ท่านเสกทรายให้พระทุกคนที่บ้าน ตายาย พ่อแม่น้าแต่น้าเสริมน้าฝน และน้องสดิ้ง คอมเมนต์ต่อไปก็บอกว่าถ้าให้จริงมีคลิปหรือภาพออกมาอวดแล้วแค่เขาทำอะไรนิดหน่อยยังเป็นข่าวถ้าว่าให้เงินเยอะมีหรือจะไม่มีข่าวออกมาไม่เชื่อฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เชื่อหรอกถ้าให้จริงเขาเอาลง YouTube แล้ว เพราะเขาทำทุกอย่างเพื่อเรียกไลค์จากควายคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งก็คอมเมนต์ว่า ยายเขา ไม่ให้ก็ไม่ต้องเอานะ ถ้าเขาให้ก็เอาไม่น่าด้าน เพราะยังไงป้าแตนก็ต้องให้อยู่แล้ว คนที่ด่าก็ด่าไปเลยยังไงก็ต้องจับอยู่แล้ว ที่พวกเราพูดกันอยู่นี่ ว่าเขาเอาเงินให้ตากับยายแต่เขาจะให้ไม่ให้เราก็ไม่รู้คนที่รู้ดีก็คือลูกออกมาพูดให้ฟังหน่อยว่ายายสมควรกับตาชาญได้ไหมไม่ได้เข้าข้างแม่นุชนะแต่เวลาทางนั้นพูดมาก็บอกเราบ้างอย่าปล่อยให้ FC ด่ากันอยู่เลย น่าจะให้จริงนะแบบแอบให้อ่ะ แอบจนไม่มีใครเห็นเลย คนทุกคนที่ชอบโกหก เรามองออกเลยว่าผลสุดท้ายชีวิตของเขา จะเจอกับอะไร ยิ่งถ้าโกหกเรื่องใหญ่โตกว่านี้นะ ไม่มีใครรอดหรอกบอกเลยว่าไม่รอด สมบัติที่มีทุกวันนี้น่าจะได้บุญมาจากพ่อตาแม่ยายเดานะ ส่วนที่ทางทำมาหากินก็ได้มาจากพ่อตาแม่ยายนั่นแหละค่ะ แต่ความโลภของเขามันมีเยอะอยากได้บ้าน ที่เขาเอาไว้ให้ลูกชายคนเล็กของเขา ที่มันเป็นคดีความอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะความอิจฉาริษยานี่แหละค่ะคุณพี่ ท่านผู้ชมคะหลังจากที่แม่น้องชมพู่ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กของตัวเองนะคะ โดยมีการโพสต์ข้อความว่า ทางชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแค่แมวข่วนมันเรื่องเล็ก หลังจากโพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ทางเพจแฉกูจัดให้ก็ได้มีการแคปโพสต์นี้แล้วก็เอามาลงอยู่ในเพจและมีการโพสต์ข้อความด้วยว่า ปูนปูนเป็นเป็น สวัสดีเพื่อนรักแฮ่ มันบ้าจริงๆเลยติดโซเชียลจนงอมแงม วันๆเรียกร้องความสนใจ ชอบเปรียบเทียบชีวิตและอิจฉาตาร้อนคนอื่น จะบ้าป่ะเรื่องลูกไม่ใช่เรื่องเล็กนะจ๊ะเพื่อนเลิฟ ควรเอาเวลาไปโฟกัสเรื่องคนร้ายไม่ใช่มานั่งเล่นโซเชียลนะสานะ ปัญญาอ่อนลูกตายมันคือเรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิต มันต้องใจจะขาดมาแมวข่วนบ้าอะไรมันต้องโฟกัสที่การตามหาคนร้าย ไม่ใช่โฟกัสเปรียบเทียบตัวเองกับชีวิตคนอื่นเพียงเพราะอิจฉาริษยาตลอดเวลามันโมเมนเดอร์สาเอ้ยจบข่าว พอโพสต์นี้ได้เผยออกไปแค่นั้นก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันต่างๆนานา คอมเมนต์แรกได้บอกว่า ลูกตายแค่แมวข่วน โอ้ยพูดมาได้ ฉันละเบื่อจริงๆ โพสต์บ่อยๆเผื่อบัญชีมันจะเคลื่อนไหวบ้าง เอานะ ช่างเขาเถอะปล่อยไปสักพัก ก็น่าจะรู้ว่าเขาเก่งเรื่องดราม่าอยู่ เรื่องลูกตายมันก็แค่แมวข่วน นับถือหัวใจของคนเป็นแม่ เจ็บนิดเดียว แอด บรรยายทุกอย่างแทนแล้วนะแอด ขอบคุณมาก ทรมานจิตใจเหลือเกิน อยากไปร้องเพลงบ้างอะไรบ้าง แปลกแทนที่จะไปโฟกัส ใครฆ่าลูกว่ะ วันๆดันโฟกัสแต่เรื่องไร้สาระ อิจฉาตาร้อนไปวันๆ แขวะไปวันๆ จริงคนบ้านๆแต่ติดโซเชียลตั้งแต่ลูกยังไม่ตาย ไม่แปลกใจที่ลูกคนโตก็เป็นแบบเขา แค่แมวข่วนลูกตายนี้นะ ยอมใจคนแล้ว อะไรถึงเป็นช้างล้มทับ ทำไมพี่อุ๊บไม่ชวนแม่สาไปเดินแบบด้วยวะ วันๆเอาแต่โพสแขวะคนอื่น ขี้อิจฉาที่สุด แลกกับเงินที่ได้มาแค่เล็บแมว ชีวิตลูกคุณนะ แลกเงินไปหมดแล้วนะ ฉะนั้นอย่าหวังว่าจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เครียดหนักจนต้องออกมาระบายอย่างทีๆ ฮ่าฮ่าฮ่า เครียดจนหลอนละมั้ง เพ้อเจ้อไปเรื่อย งงเหมือนกันค่ะแอด ลูกตายทั้งคน นางกลับคิดว่าแค่แมวข่วน เสื้อสีส้มเยอะจริงๆในหมู่บ้านนี้เดายาก ว่าแล้วภาพนี้ดารา แม่จ๋าอย่าได้แคร์โพสต์ไปเยอะๆ จนกว่า FC โง่ๆมันจะโอนเงินมาบ้าง ฮ่าฮ่าฮ่า เขาเอาอะไรทำใจเนาะ หมดคำจะเว้าเวินเวอร์หาเสียมสับหน่อไม้อีหลีเนาะ เขาเนี่ย บอกแม่จ๋าให้ไปฉีดยาด้วยนะ เดี๋ยวจะเป็นบ้าพอลิดทูบกับหัวนะ คนคะแม่เป็นผู้สูญเสียนะคะ ต้องเห็นใจแม่สิคะ และเพจแชร์กูจัดให้ก็ได้มีการบอกว่า แค่อยากจะลองถาม พวกมึงจากใจนะ อย่าเพิ่งโวยวายกันล่ะ สรุปว่าเรื่องราวพวกนี้ที่พวกเราติดตามกันลุ้นกันทุกวัน แล้วถ้าหากสิ่งที่พวกเราคิดว่าใช่ แต่มันดันกลับไม่ใช่ พวกเราจะเสียความรู้สึกไหม เราหมายถึงทุกๆคนมีส่วนรู้เห็นกันหมด เพียงแต่อาจจะไม่ได้ร่วมมือแค่นั้น แต่ก็ยังช่วยกันปกปิดความลับบางอย่างที่มันพูดไม่ได้ เพราะยังไงก็คือญาติกัน มันลำบากที่จะตัดกันได้ แค่เดานะ อย่าคิดเยอะเกินที่จะเดา เพจเราบอกแล้วไม่มีฝั่งใครทั้งนั้น เพจเราลงโพสต์อะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องคอยตามใคร แล้วเรื่องที่พิมพ์มาทั้งหมดก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร อย่าเพิ่งดิ้นตายในเพจล่ะ พอโพสต์นี้ได้เผยออกไปโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เฉยๆค่ะแอด ไม่เสียใจ ไม่เสียความรู้สึก เพราะไม่ฝักใฝ่ทางใดทางหนึ่ง คิดว่าน่าจะรู้บ้าง ถึงแม้ไม่ได้ร่วมมือกันก็ตาม ถ้าบอกว่าไม่รู้เลยก็คงโกหกเกินไป ยังไงญาติญาติกันเขาก็ตัดกันไม่ขาดหรอก จากใจจริงนะแอด แค่เป็นห่วงลุงพล ถ้าเกิดอะไรขึ้น อาจจะเหลือแต่ตัว โดยส่วนตัวคิดว่าป้าแตนไม่อาจตัดขาดจากครอบครัวตัวเองได้ วันข้างหน้าเราไม่รู้อนาคต ลูกย่อมมีเชื้อสายของพ่อแม่ปนอยู่ด้วย ส่วนตัวก็คิดว่าทุกคนรู้ว่าใครเพราะอะไร แต่ไม่มีหลักฐานจึงพูดไม่ได้ เลยเลือกที่จะเงียบ ในเมื่อพ่อแม่รู้ยังไม่พูดเลย แล้วใครจะกล้าพูดจริงไหม ผมเนี่ยตอบแบบไม่ต้องคิดเลยว่า โคตรเสียความรู้สึก พยายามคิดแบบให้ความรู้สึกดูดีขึ้นบ้าง แล้วคิดได้แค่อย่างเดียวก็คือ อ๋อ 4-5 เดือนที่ผ่านมา เราได้เพื่อนที่ดี เพียบเลย ยิ่งนานวันก็เริ่มไม่อยากรู้แหละ ว่าใครทำ เพราะที่เห็นเห็นกันอยู่ มีแต่ตัวมึนๆ กรรมของเราที่ดันมาติดซีรีส์เรื่องนี้ มันน่าจะเข้าเขามาตั้งแต่แรกแล้วแหละ ทำไม่รู้ไม่ชี้ โยนกันไปกันมา หวังแต่ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ เอาจริงๆทุกคนน่าจะรู้หมด ตำรวจก็รู้ แต่ทำไมจับใครไม่ได้ก็ไม่รู้ เพราะเหตุใด แค่นี้ก็เสียความรู้สึกพอแล้ว รู้เห็นและร่วมมือเฉพาะคนกลุ่มหนึ่ง แต่ลุงพลไม่ได้ร่วมมือด้วย เขาจะรวบให้ได้ ให้เป็นแพะ กว่าจะเอาตัวรอดมาได้ ก็แทบเอาตัวไม่รอด ทุกคนที่รู้เขาก็พูดคุยกันว่า แล้วแต่พ่อแม่เขาจะว่ายังไง ถ้าถามว่าจะเสียใจไหมถ้ามันจะมาในรูปแบบนั้นก็คงเสียใจไปนิดนึงละมั้งแต่ก็เข้าใจถ้าเขาจะอุ้มกันไว้จะด้วยหาเหวอะไรก็แล้วแต่ ถ้าวันหนึ่งความจริงปรากฏ ทุกสิ่งทุกอย่างจะย้อนเข้าหาตัวพวกเขาเองความจริงมันหนีไม่พ้นอ่ะ ผมขอตอบออกมาจากใจเลยนะเสียความรู้สึกอย่างมากแต่ก็ช่าง เพราะเราเสือกไปโง่เข้าไปเข้าข้างเขาเอง ก็ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงเราก็เสียความรู้สึกอะนะไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว แล้วแต่เวรแต่กรรมละกันสงสารขอบตาเราเนี่ยลุ้นชิบหายแต่สุดท้ายก็จับฆาตกรไม่ได้ ความจริงยังไงก็ต้องยอมรับแต่รับปากได้จะตามเผือกไปกับพวกคุณทุกเรื่องนะแอดนะ ไม่แปลกใจจ้าเดามาแบบนี้ตั้งแต่ทีแรกแล้วพ่อลุงก็โป๊นะบางทีแม่ก็โป๊นะ แต่แปลกใจที่สวิตีแกงลุงมากกว่า ก็ต้องยอมรับอ่ะเพราะความจริงก็คือความจริงเราอาจจะช็อกก็ได้ถ้าเรารู้อะไรที่มันไม่ใช่อย่างที่เราคิด ลุงป้ารู้อยู่แล้วค่ะแต่ก็นั่นแหละปล่อยให้กรรมทำหน้าที่ของมันดีกว่าเนาะ ตอนนี้ก็เฉยๆแล้วล่ะ เพราะตกงานไม่มีงานทำแล้ว ก็คิดแต่ว่าจะแดกเชื้ออะไรพรุ่งนี้นะแอดนะ ความจริงก็คือค้นคว้าสืบหาข้อมูลทุกฝ่ายสิงไปอยู่ทุกกลุ่มข้อมูลที่มีในหัวทุกอย่างจนจะล้นแล้ว ก็คิดได้ว่าศึกษาหาข้อมูลมากกว่าตอนที่เป็นนักเรียนอีกล่ะ กระทั่ง การแพทย์วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องยีน DNA ต่างๆแม้กระทั่งเวลารวมทั้งค่าใช้จ่ายในการตรวจทุกครั้ง กระทั่งวิธีการทำงานของเจ้าหน้าที่เลยสามารถสรุปคดีด้วยตัวเองณบัดนาว จะไม่เชื่อข่าวโคมลอยที่พัดไปมาใครจะคิดต่างก็ได้ บางเรื่องอาจรู้ไม่จริงก็เป็นไปได้ แต่ทุกเรื่องที่รู้ก็พูดมากไม่ได้ใช่เปล่า หรือไม่จำเป็นต้องพูดให้ใครฟังเดี๋ยวจะว่ามโนเพราะทุกคนทุกวันนี้ใครคิดต่างแปลว่าโกหก หรือกุเรื่องขึ้นมาเองซะงั้นฮ่าฮ่าฮ่าเอาเป็นว่าใครอยากรู้ว่าสรุปเราคิดยังไง inbox ถามได้เลยนะ แต่ไม่ต้อง add เพื่อนนะ เพื่อนมีเยอะในเฟซอ่ะ ไม่มีอะไรให้ค้นหาด้วยไม่มีความลับใดๆดอกจ้าโพสต์ปล่อยไม่ได้โพสต์ปิดจบข่าว ถ้าจับคนร้ายไม่ได้ก็จับเพื่อนเลยแอด รำคาญใจว่ะขอไม่อยู่รอดถึง20ปีนะ ไม่ถึง2ปีกูก็ขอลาไปก่อนล่ะ